สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้วันที่ 18 สิงหาคมครับ วันวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดี ยินดีต้อนรับครับ กับอาจารย์ลีโอลิชครับ Line ID KTV 999 นะครับ สูตรคำนวณฮานอยเมื่อวานนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเด่นบนนะ แล้วก็เด่นล่างทั้ง 2 สูตรเข้ามาสวยงามครับ เดี๋ยวเราไปคำนวณต่อเนื่องกันเลยนะครับ ทั้ง 2 สูตรวันนี้ สวยงามเมื่อวานนี้นะ ออกก็ออกสวยด้วยนะวันนี้วันที่ 18 เมื่อวานออก 182 78 18278 เด่นบนเราทำมายังไงครับ เมื่อวานนี้ 17 สิงหาคมวันพุธ สถิติ 10 งวดสูตรนี้นะ เราคำนวณกันเราใช้หลักร้อยบวกหลัก 10 2 ครั้ง บวกหลัก 10 ล่างใช่ไหม แล้วไปบวกอะไรครับ บวก 0 3 5 คงที่ถูกไหม0 3 5 เมื่อวานนี้คลิปเมื่อวานก่อนหน้านี้นะเราลงไป เราคำนวณได้เลข 4 เลข 7 เลข 2 ออก 182 เลข 2 ครับ เข้าในตำแหน่ง หน่วยบนนะหน่วยบน สรุปว่าหน่วยบนเลข 2 เข้ามา 4 กับ 7 เป็นตัวตัดตัวดับนะ เป็นตัวดับ มีทั้งสูตรเด่นสูตรดับนะ ส่วนใหญ่แล้ว ค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่เลยล่ะนะสวยงาม สูตรเด่นล่างสวยงามกว่า เด่นล่างออกอะไร เด่นล่างเราคำนวณกันนะเด่นล่างเนี่ย เหมือนกันทำนวนทำสองสูตรคลิปเมื่อวานนี้นะ เด่นแล้วใช้หลัก10บวกหลักหน่วยล่าง ไปบวกอะไรบ้างบวก0บวก5บวก1คงที่นะบวก0 5 1คงที่คำนวณได้278ออก18278 78เข้า2ตัวล่างตรงๆสวยๆสวยๆตรงๆ2ไปเข้าหน่วยบนจำได้ไหมว่า278กับ472 7กับ2ชนกันชอบ7กับ2ออกไหมครับออกครับ ออกทั้งบนทั้งล่างเลยเมื่อวานนี้นะสวยงามสูตรนี้วันนี้ก็จะคำนวณต่อเนื่องกันนะเอาสูตรไหนก่อนสูตรบนก่อนเนาะคำนวณใช้เวลาไม่มาก ถ้าอยากดูรายละเอียดในการคำนวณก่อนหน้านี้ก็ไปดูคลิปเมื่อวานนะ ส่วนคลิปวันนี้อาจารย์จะคำนวณเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่เลยต่อเนื่องไปตอนนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะจาก10งวดเมื่อวานนี้นะก็เป็น11งวดถูกไหม ให้เป็น1ดาวหน่อยนะ11งวด สำหรับเด่นบน วันนี้วันที่18สิงหาคม65เอาละครับ เราก็ต่อเนื่องกันเลยนะ ไม่ยาก นี่เมื่อวานนี้เราคำนวณกันหลักร้อยบวกหลัก10 2ครั้งเนาะ ร้อยบวกหลัก10 2ครั้งบวกหลักหน่วยเฮ้ขอโทษครับ10ล่างแล้วไปบวก035คงที่ เมื่อวานนี้เราคำนวณกันได้เลข472 2เข้าตำแหน่งหน่วยบนนะวันนี้เป็นไงวันนี้ต่อเลยนะ หลักร้อยเลข1บวกหลัก10 2ครั้งเลข8 2ครั้งนะ1บวก8เป็น9บวก8อีกครั้งเป็น17บวก10ล่างเลข7นะเป็น24 24บวก0คงที่ก็24ได้เลข4ครับ4บวก3คงที่ได้เลข7 7บวก5คงที่เป็น12ได้เลข2 4 7 2วันนี้นะไม่ตัวเลขตัวเดิมๆสวยงามเลย4 7 2ออกตัวเดิมหรือเปล่า จะทวนให้สถิตินะครับสำหรับบางท่านอาจจะมาใหม่ เร็วๆเลยเนาะเอาเช่นอะไรเนี่ยหลักร้อยบวกหลัก12ครั้งบวก10ล่างบวก0 3 5คงที่อย่างเช่นเนี่ย9บวก7เป็น16บวก7อีกครั้ง23บวก5เป็น28 28บวก0คงที่ก็28ตัวเดิมเอาเลข8 8บวก3เป็น11เอาเลข1 1บวก5ได้6 8 1 6ออก3 0 6 6เข้าหน่วยบน1กับ8เป็นตัวตัด นะครับงวดต่อมา0 3 8ออก2 1 3 3เข้าหน่วยบน0กับ8ก็เป็นตัวดับ ต่อมา3 6 1ออก1 1 7 1กับก็เข้า10ร้อยบนนะ ต่อมา149ออก904เข้าหน่วยร้อยบนเมื่อวานนี้472ออก182 2เข้าหน่วยบน4 7เป็นตัวดับ วันนี้เด่นบน1ดาว12 11งวดนะ หลักร้อยบวกหลัก12ครั้งบวก10ล่างบวก0 3 5คงที่คำนวณได้472เดี๋ยวไปดูเด่นล่างกัน เอาละ เด่นล่างเหมือนกันนะเอาไป1ดาว11งวดสถิติ วันนี้18สิงหาคม65มาเลยทีนี้ ใช้หลักอะไรหลัก10บวกหลักหน่วยล่างบวก0 5 1คงที่นะคำนวณเลย8บวก8เป็น16บวก0ก็เป็น16ตัวเดิมเอาเลข6 6บวก5เป็น11ได้เลข1 1บวก1ได้2 6 1 2 2ชนกันวันนี้น่าสนใจกับเลข2นะ เอาละนี่คือหลักเด่นล่าง แต่ดูสถิติย้อนหลังนิดหนึ่งก็ได้เอาทวนให้นิดหนึ่งนะหลัก10บวกหน่วยล่างบวก0 5 1คงที่นะ7บวก6เป็น13บวก0เป็น13ตัวเดิมได้เลข3 3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9 3 8 9 7 3 3เข้าหน่วยล่าง8กับ9เป็นตัวดับ3 8 9 ออก9 1 9เข้า10ล่าง2 7 8ออก8 6 8เข้า10ล่าง2 7 2 3ออก5 2 2เข้าหน่วยล่าง7กับ3เป็นตัวดับ2 7 8 7กับ8เข้า2ตัวล่างตรงๆ2ก็ยังต้องเป็นตัวดับอย่างน้อย1ตัวอย่างน้อยๆ1ตัวในสูตรนี้มีตัวดับ ไม่1ก็1ไม่6ก็1ก็2มีตัวดับแน่ๆนะแต่จะเข้ามายังไงไม่รู้นะเด่นล่างลองดูครับชอบตัวไหนเลือกตัวนี้ชอบสูตรที่ใช่นะครับขอให้โชคดีครับเด่นล่างเด่นบนเรียบร้อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมครับถ้าอยากดูช้าๆชัดๆไปดูในไลน์กลุ่มครับ KTV 999 ฟรีครับ